พุทธศาสนิกชนร่วมสืบทอดประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาจัดงานทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างอาคารหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ของวัดปานประสิทธารามจังหวัดสมุทรปราการที่วัดปานประสิทธารามหรือวัดปีกาตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการได้มีพิธีทอดกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสืบสานประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาสมทบทุนสร้างอาคารหลวงพ่อปานองค์ใหญ่โดยก่อนพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีแก่วัดปานประสิทธารามคณะเจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมแห่องค์กฐินรอบอุโบสถวัดจากนั้นนำองค์กฐินเข้าสู่ศาลาโดยมีพระครูโสพลสุตาทานเจ้าคณะตำบลคลองด่านเจ้าวาดวัดปีกานำคณะสงฆ์ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาทั้งนี้มีคุณแม่ชาติเสือหลงเป็นประธานร่วมกับครอบครัวจิรกิติยากุลและครอบครัวอรุณรัตน์นำประกอบพิธีถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสของวัดปานประสิทธารามจากนั้นถวายบริวารกฐินถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและร่วมถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์สำหรับกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของวัดปานประสิทธารามสามารถรวบรวมปัจจัยจากสายบุญทั่วสารทิศปวารณาปัจจัยถวายแด่พระสงฆ์ได้กว่า สองล้านสองแสนบาทโดยทั้งหมดจะนำไปสมทบทุนเพื่อก่อสร้างศาลาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จต่อไป